สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์ที่ 30 เมษายนนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำยางนะครับของ PROLINE นะครับมีหลายแบบเลยครับอันดับแรกเลยก็ตัวนี้ครับ ยอดนิยมนะฮะ Intergo นะครับ Super Swamper SX นะครับ รหัส 1163-14 ครับอันนี้ก็ยอดนิยมสำหรับรถแหนบนะครับ คนนิยมใช้มากเลยเพราะเวลาผมถ่ายวิดีโอเนี่ย ก็เห็นสมรรถนะมันจริงๆเลยก็คือมัน ปีนได้ ดีมากเลยขึ้นจากโคลนปุ๊บ มาปีนไม้ปีนหินต่อได้ดีเลยนะฮะ นี่ความสูง 109 นะครับ ความกว้างก็ 38 เซน ยางที่ต้องมีนะครับ ต่อไป ก็เป็น Super Swamper เหมือนกันครับ 1197-03 นะครับตัวนี้เป็นตัวนิ่มนะครับ ตัวนิ่มสังเกตตรงจุดสีน้ำเงินนะฮะ จะมีจุดอยู่สีน้ำเงิน อันนี้ความสูงก็ 121 กว้าง 44 นะครับ ก็เป็นลายยอดนิยมเหมือนกัน อันนี้เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ จุดนี้ นี้ใส่รถแหนบนี้ใส่รถ 1.9 สเกลเพราะว่าเราไม่ให้เกิน 121 นะครับ นี่ก็สมรรถนะเหมือนกันเลยนะครับ แชมป์ใช้ครับ อันนี้ก็ เหมือนกัน เป็น Super Swamper XL แต่นี้มี ล้อมาให้ด้วยของ PROLINE เผื่อแบบว่าสำหรับสายแข่งนะครับก็บางทีชอบใส่รถ สวยๆก็ล้อหนึ่งเวลาแข่งก็ ใส่ ล้อแข่งได้เลยโดยที่ ไม่ต้องแกะล้อออกมานะฮะ ประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นโฟมนะครับโฟมอันนี้แบบแข็งสำหรับ รถที่มีน้ำหนักเยอะนะครับสำหรับล้อรุ่นนี้เลย นี่เขาจะคู่กัน ล้อรุ่นนี้สมมุติถ้าเกิดว่าโฟมนี้มันนิ่มไปก็รถเราบน body แข็งก็เราก็ใช้ โฟมที่ แน่นหน่อยมันก็จะได้ทรงของยางอยู่นะครับ ต่อไป ตัวนี้ BF นะครับ BF ลิขสิทธิ์ของ BFKX 10136-03 อันนี้ก็เป็น Predator ซ้อมนะครับก็คือ จะเป็น นิ่มเป็นพิเศษเขาก็จะมีสัญลักษณ์แต้มสีเขียวสีฟ้าไว้นะฮะ Predator ความสูงก็121กว้าง44นะครับ มานี้ ต่อไป อันนี้ก็เป็น ลิขสิทธิ์ Intergo เหมือนกันครับ ตัวนี้ 10173-14 อันนี้เป็นข้างๆเนี่ย จะเป็นลักษณะเป็น ใบมีดนะครับ ลักษณะคล้ายๆมีดไว้จิกได้ อันนี้เขาเคลมว่า วิ่งได้ดีแม้แต่บนน้ำแข็งนะเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ อย่างอื่นที่แบบว่าเรียบขนาดน้ำแข็งนี่มันยังวิ่งได้ดีแปลว่า พื้นผิวอื่นนี่สบายมากนะฮะอันนี้ก็สูง144กว้าง42นะครับ ต่อไปก็เป็นยางยอดนิยมอันนี้ก็ออกมาไม่นานนะครับ KM3 KM3 ก็จะมี2ไซส์ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะฮะ ไซส์เล็กก็106 36นี่คือ106คูณ36ไซส์ใหญ่อันนี้ก็120กว้าง45แล้วแต่คนชอบครับ ก็ไซส์ใหญ่นี่ก็ใส่ประมาณรถพวก 1.9 สเกลนะเวลาแข่ง ประมาณนี้ ก็มี หลายแบบให้เลือกเลยครับตอน นี้ 1 2 3 4 5 6 7 แบบนะครับ นี่แล้วก็มียาง PROLINE ก็ใครก็ มาลอง ทับทาบดูนะครับ PROLINE ก็ 35 ปีนะครับที่ผลิตยางมาสำหรับ วงการ RC ครับ ถือว่าเป็นยางที่มีคุณภาพนะครับ ก็ เพราะอย่างพวกรถ buggy อะไรพวกนี้ก็ใช้ยาง PROLINE กันเป็นหลักเลยนะครับ หลังๆนี่เขาก็มาทำเป็นรถสเกลก็ จะไปขอได้ลิขสิทธิ์แบบ BF บ้าง Intergo บ้างอะไรประมาณนี้ ก็จะมี โลโก้ ของ BF เนี่ยอยู่ตรงแก้มยางนะครับสำหรับ คนที่ชอบแต่งให้มันเหมือนนะครับก็ ยางก็ต้องเหมือนด้วยนะ ต้องเหมือนให้หมดทุกอย่าง ดอกเดิกอะไรนี่ก็จะเหมือนของจริงหมดเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็แนะนำประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ PROLINE จื้อ